สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มื้อนี้มาพ้อกับสาวจอมชวนแซ่บคือเก่าจ้า Happy New Year สวัสดีปีใหม่อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวจอมสิพามากินนี่ ต้มหอยหอมไปหาอยู่หิน ยามนี่ไปหาขัวจ้ายามแล้งยามฝนนี่จ้า อ้วนอ้วนบ่คือยามมันสู่เฮาไปไต่เอาเด้พี่น้อง ขี้ก็บ่มีจ้า ดินก็บ่มีจ้า อันนี้ซื้อมาหน่วยละ 3 บาทเด้อจ้าพี่น้อง คนอื่นเพิ่นมาจากกรุงเทพฯกรุงไทยเพิ่นก็กินหมึกกินกุ้งเนาะจ้า มื้อนี้สาวจอมสิพามากินนี่ หอยหอมจ้า มารีวิวหอยหอมพี่น้องพุ้นน่ะจ้า เต็มปอกลอกพุ้นน่ะ หัวอ้วนๆจ้า จิ้มน้ำจิ้มมานี่จ้าพี่น้อง แซ่บ น้อง สิเป็นเกล็ดแบบนี้ แกะออกแบบนี้ก็ได้จ้ะ นี่
ว่ากิน
สวัสดีปีใหม่เด้อจ้าพี่น้อง ปีใหม่ก็เริ่มใหม่ สิ่งบ่ดีก็เอาถิ่มไปนะจ้าพี่น้อง อันใดที่ผิดพลาดไปแล้ว สู่เฮาเอามาบ่ได้จ้า ย้อนเวลาคืนกลับบ่ได้ สู่เฮาได้แต่เฮ็ดใหม่จ้าพี่น้อง อันใดบ่ดีก็เอาแต่สิ่งดีๆมาเนาะจ้า ปีนี้ ปีสิมานี่ สิ่งบ่ดีนี่บ่เอาเลยจ้าพี่น้อง แซ่บจ้ะ คนอื่นเขาเป็นแก้วไวน์ แก้วเหล้า แก้วเบียร์ สาวจอมแก้วน้ำจิ้ม กินบ่ได้จ้ะ แซ่บ มันสิบ่คือยามนั่นเลยเด้อจ้านี่ มันสิหอมจ้ะ น้ำจิ้มแซ่บ มื้อแลงพี่น้องสิเข้าดาวอยู่ไสน้อจ้ะ ชวนสาวจอมนำเนี่ย น้อยๆก็อ้วนจ้ะ รีวิวหอยหอมหน้านี่หายากจ้ะพี่น้อง ถ้าสาวจอมไปมื้อนั้นหน่วยละ 5 บาท สาวจอมก็บ่อยากขาย เพื่อสิได้แต่ละหน่วย ขุดนำฮูนำหิน ก้อนหินใหญ่ๆ ง่ายพุ้นน่ะ <laughs> มันกลิ้งมาทับขาสาวจอมซ้ำเบิด <laughs> ขอกินเพียวๆจ้ะ บ่มีผักจ้ะ ปีใหม่ก็บ่หนาวนะจ้ะ อ้วนจ้ะ รสชาติมันสิแซ่บๆ สาวจอมบอกบ่ถืกว่าหอมก็หอมจ้ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะจ้ะ มันก็สิ ยามแล้งแบบนี้มันสิอ้วน บ่มีดินแล้วก็กินได้เบิด แต่ว่าหน้าฝนนั่น เขาเจ้าไปก้านนี่ต้องขังไว้ประมาณ 3-4 มื้อจั่งสิเบิดดินจ้ะ น้ำขี้มันนี่ แต่ว่าแซ่บ หอมจ้ะ ยามนี้มันก็อึดแน่นะจ๊ะ เกล็ดมันจ้ะ น้ำจิ้มสาวจอมสุดยอด ปั้นไว้แบบจิ้มหมึกพร้อม แซ่บ น้อง สาวจอมก็แซ่บพี่น้อง สาวจอมก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อจ้า มาอวยพรปีใหม่ให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ปังๆ คู่ๆ คนเด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวจอมเด้อจ้า สวัสดีจ้า ไปแล้วจ้า